ไผหิวก็มาเด้อ ใส่ด้วยเม็ดกระถินกับบักถั่วแลบักถั่วแลก็อยู่หน้าแต่ของได้จ้ะเด้อ เครื่องปรุงก็มีหยังหลายจ้ะเผ็ดคักเป็นบักพริกปลูกเองกินเอง โอ้ยแซ่บคักหอมน้ำปลาร้า เฮ้ยก่อนเฮาสิต้มเฮาปรุงแล้ว ผู้ใดมักบักพริกหลายก็ใส่หลายเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาปรุงรสมาจากปลาร้าแล้วจ้ะ เฮาปรุงมาแล้วน้ำปลาร้าเฮาแบบนี้มามามาจ้ะ หิวคัก หิวคักมาเด้อจ้ะเด้อมากินนำกันเด้อจ้ะแค่ต้มน้ำปลาร้า มีหอมหัวแดงด้วยเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆมามาอู้ น้ำลายข่อยแตกเฮ็ดไปน้ำน้ำลายข่อยแตกไปน้ำจ้ะเพื่อนๆมา เท่านี้ก็เผ็ดแล้วบักพริกเผ็ด ใส่กระเทียมนำนะจ้ะกระเทียมซิมมันก่อน แซ่บแซ่บแซ่บเด้อจ้าเด้อ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย เศร้าใส่น้ำปลาแดกซื่อๆก็แซ่บ ขอแต่ว่ามีผักเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแซ่บเบิดพุ่น แซ่บคักแซ่บ ใส่มะนาวนะคะมะนาวบีบเสร็จแล้วบ่เปรี้ยวพอ เฮ็ดไปน้ำน้ำลายแตกไปน้ำจ้ะ มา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 เพราะว่าเฮาปรุงรสมาจากปลาร้าแล้วจ้ะ เฮาปรุงมาแล้วน้ำปลาร้าเฮามามามา ใส่กระเทียมนำนะจ้า บักพริก เฮามักหลายมักหน่อยก็ใส่ พริกผงค่ะ อุ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ยหอมผักชีลาวกับผักอีตู บ่มีหอมเปรย์จ้ะมานี่ปกติใส่หอมเปรย์ยิ่งแซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะมา มาแซ่บๆเหมือนกัน น้ำปลาร้านัวๆใส่หอมเปรย์ยิ่งอร่อยเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ๋าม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 า หิวเด้อหิวเด้อเบาๆหลายใหญ่ห่าง สดกันนะโอ้ มาจ้าเพื่อนๆทุกคน มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนำกันแซ่บๆเด้อจ้าเด้อปลาแดกค่ะ เม็ดกระถิน สดเข้าไป ถ้วยข่อยก็ตูดไปตูดมากอัน ถาดข่อย มาจ้าโอ้แซ่บคัก แบบนี้มามามาจ้า หิวคัก หิวคักมาเด้อจ้าเด้อมากินนำกันเด้อจ้า พริกผงพริกผง โรยด้วย ข้าวคั่วหอมๆแซ่บนำค่ะข้าวคั่วหอมๆคนก็ แซ่บคักอีหลี อยากอันใดก็เฮ็ดกินอันนั้นน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยากแบบลูกนี้เฮาก็เฮ็ดกินแบบนี้ แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะมา มาแซ่บๆนำกัน น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บคักอีหลี อยากอันใดก็เฮ็ดกินอันนั้นน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยากแบบลูกนี้เฮาก็เฮ็ดกินแบบนี้ แค่ต้มน้ำปลาร้า มีหอมหัวแดงด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ มา มา อู้ น้ำลายข่อยแตก เฮ็ดไปนำ น้ำลายข่อยแตกไปนำจ้ะ เพื่อนๆ มา มาจ้า เพื่อนๆ ทุกคน มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนำกันแซ่บๆ เด้อจ้าเด้อ ปลาแดกค่ะ แบบนี้ มา มา มาจ้า หิวคัก หิวคัก มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อจ้า น้ำปลาร้าอยู่ครัว ต้มไปแล้ว แซ่บ มา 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 ใส่กระเทียมนำนะจ้า บักพริก เฮามักหลายมักหน่อยก็ใส่ พริกผงค่ะ แซ่บคักอีหลี อยากอันใดก็เฮ็ดกินอันนั้นน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อยากแบบลูกนี้เฮาก็เฮ็ดกินแบบนี้ เม็ดกระถิน ซดเข้าไป เม็ดกระถิน ซดเข้าไป ซาวใส่น้ำปลาแดกซื่อๆ ก็แซ่บ ขอแต่ว่ามีผักเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แซ่บเบิดพุ้น แซ่บคักแซ่บ เท่านี้ก็เผ็ดแล้วบักพริก เผ็ด ใส่มะนาวนะคะ มะนาวบีบเสร็จแล้วบ่เปรี้ยวพอ เฮ็ดไปนำ น้ำลายแตกไปนำจ้ะ มา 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 เผ็ดคักเป็นบักพริก ปลูกเองกินเอง โอ้ย แซ่บคัก หอมน้ำปลาร้า เมนูข้าวปุ้นนี่ ตุ๊เจ้าว่าบ่ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ ซดคำใหญ่ๆ จ้า มีผักชีลาวเพิ่นมาขายกับผักอีตู่ โอ้ บักถั่วนี่ปลูกเองนะจ๊ะเด้อ อยู่นาเกษตรกะริมรั้ว ใส่มะนาวนะคะ มะนาวบีบเสร็จแล้วบ่เปรี้ยวพอ เฮ็ดไปนำ น้ำลายแตกไปนำจ้ะ มา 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 แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้ะมา มาแซ่บๆนำกัน น้ำปลาร้านัวๆ แซ่บคักอีหลี มาจ้า มากินนำกัน ขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า มาจ้า เพื่อนๆทุกคน มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาแดกนำกันแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ปลาแดกค่ะ เมนูข้าวปุ้นเนี่ย ตุ๊เจ้าว่าบ่ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ ถ้วยข่อยก็ตูดไปตูดมากัน ถาดข่อย มาจ้า โอ้ แซ่บคัก มามามา ใส่กระเทียมนำนะจ้า บักพริก เฮามักหลายมักหน่อยก็ใส่ พริกผงค่ะ ซาวใส่น้ำปลาแดกซื่อๆก็แซ่บ ขอแต่ว่ามีผักเครื่องเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แซ่บเบิดพุ้น แซ่บคักแซ่บ แค่นี้ก็เผ็ดแล้วบักพริก เผ็ด เฮาก่อนเฮาสิต้มเฮาปรุงแล้ว ผู้ใดมักบักพริกหลายก็ใส่หลายเด้อจ้าเด้อ เมนูข้าวปุ้นเนี่ย ตุ๊เจ้าว่าบ่ เฮ็ดหยังกินก็แซ่บ แซ่บคักอีหลี มาจ้า มากินนำกัน ขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า แค่ต้มน้ำปลาร้า มีหอมหัวแดงด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ มามา โอ้ น้ำลายข่อยแตก เฮ็ดไปนำ น้ำลายข่อยแตกไปนำจ้ะ เพื่อนๆ มา อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย หอมผักชีลาวกับผักอีตู่ บ่มีหอมเปรย์จ้ะมื้อนี้ ปกติใส่หอมเปรย์ยิ่งแซ่บ แซ่บคักอีหลี มาจ้า มากินนำกัน ขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า สวัสดีจ้า แค่ต้มน้ำปลาร้า มีหอมหัวแดงด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ มามา โอ้ น้ำลายข่อยแตก เฮ็ดไปนำ น้ำลายข่อยแตกไปนำจ้ะ เพื่อนๆ มา พัน ใส่กระเทียมนำนะจ้ะ กระเทียม ซิมมันก่อน แซ่บแซ่บแซ่บ แบบนี้ มามามาจ้ะ หิวคัก หิวคัก มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกันเด้อจ้ะ แค่ต้มน้ำปลาร้า มีหอมหัวแดงด้วยเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ มามา โอ้ น้ำลายข่อยแตก เฮ็ดไปนำ น้ำลายข่อยแตกไปนำจ้ะ เพื่อนๆ มา ต้มเอง ทำเอง กินเองจ้า แซ่บ เฮ้ย ก่อนเฮาสิต้มเฮาปรุงแล้ว ผู้ใดมักบักพริกหลายก็ใส่หลายเด้อจ้าเด้อ ใส่มะนาวนะคะ มะนาวบีบเสร็จแล้วบ่เปรี้ยวพอ เฮ็ดไปนำน้ำลายแตกไปนำจ้า มา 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 มาจ้า มีผักชีลาวเพิ่นมาขายกับผักอีตู่ บักถั่วนี่ปลูกเองนะจ้าเด้อ อยู่นาเกษตรกะริมรั้ว น้ำปลาร้าอยู่ครัว ต้มไปแล้ว แซ่บ ซดคำใหญ่ๆ น้ำปลาร้าอยู่ครัว ต้มไปแล้ว แซ่บ เฮ้ย ก่อนเฮาสิต้มเฮาปรุงแล้ว ผู้ใดมักบักพริกหลายก็ใส่หลายเด้อจ้าเด้อ แซ่บคักอีหลี มาจ้า มากินนำกัน ขออนุญาตกินก่อนเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมจ้า หวัดดีจ้า เม็ดกระถิน ซดเข้าไป อุ้ย พุ่นน่ะพี่น้อง โอ้ย หอมผักชีลาวกับผักอีตู่ บ่มีหอม